อนุทินและคุณสาธิตกอดคอกันกินข้าว รับโทรศัพท์แทนกัน สยบข่าวลือรอยร้าวในปมประชาธิปัตย์สั่งถอนพรบกัญชา มีข่าวอย่างสม่ำเสมอว่าภูมิใจไทยเนี่ยถูกเพื่อไทยและก็ประชาธิปัตย์เนี่ยกดดันจากหลากหลายช่องทางทั้งเรื่องในสภาและนอกสภาทั้งหมดทั้งมวลเกิดจากการเมืองที่ภูมิใจไทย คิดจะกินคำใหญ่เกินตัวภาคใต้เป็นศัตรูประชาธิปัตย์ภาคเหนือภาคอีสานเป็นศัตรูเพื่อไทยแล้วจ้องจะขยายเขตแดนไปเรื่อย ทำให้เพื่อไทยกับประชาธิปัตย์มองทิศทางของพรบกัญชาซึ่งมักจะถูกอ้างว่าเป็นนโยบายภูมิใจไทย เป็นเรื่องภัยคุกคามทางการเมืองไปซะอย่างนั้นก็เลยทำให้พรบกัญชาไม่ผ่าน นะครับคนที่อยู่ในกระทรวงเดียวกันที่ถูกส่งมาคืออนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีภูมิใจไทย รัฐมนตรีสาธารณสุข บางคนอาจจะเรียกว่ารัฐมนตรีกัญชา นะครับ กับสาธิตปิตุเตชะสสจากระยองแห่งพรรคประชาธิปัตย์นี่ เขาก็ต้องทำงานด้วยกันนะครับพอเกิดดราม่าเกี่ยวกับ ประชาธิปัตย์เพื่อไทยจับมือถล่มภูมิใจไทยก็เลยต้องออกมาแสดงภาพว่ายังรักกันอยู่เหนียวแน่นกันอยู่ทำงานกันได้ วันนี้ก็เลยมีภาพอนุทินและคุณสาธิตกอดคอกันกินข้าว รับโทรศัพท์แทนกัน สยบข่าวลือนะครับรอยร้าวในปมประชาธิปัตย์สั่งถอนพรบกัญชา นี่ก็เป็นบทบาทการแสดงอีกหนึ่งอย่างนะฮะจะว่าไม่แสดงก็ไม่ได้ เพราะว่า ภูมิใจไทยมักจะอ้างนโยบายกัญชาของผมแต่พอเพื่อนยกมือให้ตกเพื่อนไม่สนับสนุนก็บอกว่านี่เป็นร่างของรัฐสภานะไม่ใช่ร่างของคุณอนุทิน มันเป็นผลงานของสภา แหมแต่เวลาคุณไปอธิบายประชาชนคุณไม่ได้ไม่ได้อธิบายอย่างนี้สิครับคุณไปเน้นเสียงดังว่านโยบายกัญชาเป็นภูมิใจไทย นะมันก็ยากเลยครับที่เรื่องในสภามันจะผ่านพ้นไปได้แล้วให้คุณเคลมผลงานกันอย่างนี้แต่เอาละครับยังไงก็มาแสดงกันแล้วทั้งที จะเป็นความรักจริงความรักหลอกเราก็นำเสนอให้ วันนี้ที่สาธารณสุขครับ ผู้สื่อข่าวบอกว่าจากกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งมีนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะรองหัวหน้าพรรคซึ่งพรรคประชาธิปัตย์เองก็เป็นหนึ่งในพรรคการเมืองที่ร่วมถอดถอนวาระพิจารณาร่างพรบกัญชากัญชง ในสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา จนเป็นเหตุให้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยประกาศว่าหลังจากนี้ ไม่จำเป็น ต้องมีการเกรงใจกันอีกแล้ว ล่าสุด สิบสามนาฬิกาวันนี้ปรากฏภาพอนุทินชาญวีรกูลรับประทานอาหารร่วมโต๊ะพร้อมถ่ายภาพตั้งใจถ่ายเลยนะครับ โอบไหล่กับสาธิตปิตุเตชะชูนิ้วโป้งหน้าตาชื่นมื่น อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยังเบอร์ของนายอนุทินแต่ปรากฏว่าปลายสายเนี่ยเป็นเสียงของสาธิตนะเห็นบอกว่ารับแทนนะฮะกล่าวว่าผมอนุทินเองครับนะรับสายแทนแล้วก็มีเสียงหัวเราะระหว่างนายอนุทินกับนายสาธิตก่อนจะวางสายไป นะครับเพื่อจะเข้ามาร่วมงานในพิธีรับมอบห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ นะครับสิ่งหนึ่งที่ประชาชนคนดูข่าวการเมืองจะต้องจำเอาไว้ ใบหน้าชื่นมื่นของคุณสาธิตเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับ นานๆทีจะเห็นรอยยิ้มแบบนี้ เพราะว่าแกก็ไม่ได้ดราม่าอะไรกันบ่อยแต่ว่ารอยยิ้มของคุณอนุทินที่ดูแล้วจริงจังจริงใจยิ้มชนิดที่เรียกว่ารอยตีนกาสามขีดขึ้นที่ตาสองข้างเลยเนี่ยนะฮะ ต้องอย่าลืมว่าคุณอนุทินเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่า แสดงอารมณ์เก่งผมไม่ได้บอกว่าแสดงเก่งนะผมไม่ได้บอกว่าแสดงเก่งแสดงเนียนแสดงดีนะอนุทินเนี่ยแต่ผมหมายถึงว่า แสดงอารมณ์เก่ง โควิดมา ก็บอกโควิดกระจอกโรคกระจอก นะครับ พอตอนนั้นโควิด ระบาดหนักก็ร้องไห้ นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายที่ครับที่คุณอนุทินก็แสดงน้ำอกน้ำตาแห่งความคิดถึงห่วงหาและห่วงใยรวมถึงการขอโทษขอโพยในสิ่งที่ตัวเองมีส่วนร่วม นะครับวันนี้ก็ยิ้มแย้ม รอยยิ้มของแกไม่รู้ว่าเบื้องหลัง ใบหน้ารอยยิ้มที่ชื่นมื่นแบบนี้ซ่อนอะไรเอาไว้บ้าง นั่นน่าจะเป็นเบื้องลึกเบื้องหลังของรอยยิ้มอนุทินชาญวีรกูลนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์